โตโยต้าเคาะราคา Yaris Ativ ใหม่ ห้าจุดสามเก้า แสนบาท ปลอดดาวน์ผ่อนยาว เก้าสิบหก เดือน โตโยต้าคลอด Yaris Ativ ใหม่ สี่ รุ่นเคาะราคาเริ่มต้น ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมข้อเสนอพิเศษดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนยาว เก้าสิบหก เดือน สำหรับราคาทั้ง สี่ รุ่นประกอบด้วย พรีเมียมลักชัวรี่ราคา หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท รุ่นพรีเมียมราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท รุ่นสมาร์ท ห้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท และรุ่นสปอร์ตราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท นอกจากนี้ยังมีชุดแต่งเพิ่มเติมอาทิลัสโซ เพิ่มชุดแต่งรอบคันมูลค่า หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท คาโร เพิ่มชุดแต่งรอบคันมูลค่า แปดพันหกร้อยเก้าสิบ บาท และเพรสโต เพิ่มชุดแต่งรอบคันมูลค่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ขุมพลัง Yaris Ativ เครื่องยนต์ สาม เอ็น อาร์ วี อาร์ สิบหก วาล์ว หนึ่งจุดสอง ลิตร ให้กำลังสูงสุด เก้าสิบสี่ แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที เกียร์ ซี วี ที พร้อม Sequential Shift ทุกรุ่น ประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร ไฟหน้าไฟท้าย แอล อี ดี ทุกรุ่น หน้าจอสัมผัสรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ทุกรุ่น อุปกรณ์ความปลอดภัยครบมีให้เลือก เจ็ด สี พร้อมสีใหม่อีก สอง สีคือสีส้มและสีเทา ตั้งเป้าหมายขายเดือนละ สามพันห้าร้อย คัน โดยครองความเป็นเบอร์หนึ่งของตลาดอีโคคาร์ซีดาน ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้ มีรถพร้อมส่งมอบได้ทันที ช่วงเปิดตัวมีแคมเปญส่งเสริมการขาย โดยข้อเสนอสุดพิเศษ สาม ทางเลือกได้แก่ หนึ่ง ไม่ต้องดาวน์ หรือ สอง ผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อน แปดสิบสี่ เดือน พร้อมฟรีประกันชั้นหนึ่ง Toyota Care ขับดีลดให้ หรือ สาม รับดอกเบี้ยต่ำสุด ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด เดือน พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง Toyota Care ขับดีลดให้ พนักงานรายเดือน รับข้อเสนอสุดพิเศษไม่ต้องดาวน์ไม่ต้องมีผู้ค้ำ พร้อมส่วนลดดอกเบี้ยสูงสุด ศูนย์จุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท Graduate นักศึกษาจบใหม่ รับข้อเสนอพิเศษส่วนลดดอกเบี้ยสูงสุด ศูนย์จุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท สัมผัสและทดลองขับ All New Toyota Yaris Ativ ในงาน Big Motor Sale ระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ ที่ไบเทคบางนา กรุงเทพ และพบกับกิจกรรมพิเศษที่ผู้แทนจำหน่าย Toyota ทั่วประเทศระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อรอรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ